ให้นุ่มผ่อนคลายให้เป็น ให้ใจใสๆทุกส่วนของร่างกายเรา
คุณผู้ชมทุกท่านคะภาพของสาธุชนนับพันคนนั่งสมาธิ
ทำใจให้เบิกบานแช่มชื่น
หลับตาเจริญภาวนาบนถนนเชียงใหม่ฮอด หน้าที่ว่าการอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นภาพที่เกิดขึ้นไม่ได้ง่ายเลย หรืออาจจะพูดได้ว่าไม่แน่ว่าจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ แต่เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 กัลยาณมิตรในอำเภอสันป่าตอง ร่วมกันจัดตักบาตรพระจำนวน 1,000 รูป ณ ถนนเชียงใหม่ฮอด หน้าที่ว่าการอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมาภิรมย์ เจ้าคณะอำเภอสันป่าตองเป็นประธานสงฆ์ ร่วมด้วยพระภิกษุสงฆ์ใน 7 อำเภอค่ะ อาทิ อำเภอสันป่าตอง แม่วาง หางดง และจอมทอง นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากนายพุทธิพงศ์สิริมาศ นายอำเภอสันป่าตอง ร่วมด้วยผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรสันป่าตอง นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสันป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการอีกหลายท่าน พิธีกรรมในงานนอกจากทุกท่านจะได้ร่วมกันใส่บาตรแล้ว ยังมีพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ไม่แสวงบุญนอกบุญญาเขต กล่าวคำถวายภัตตาหารและจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถา และแปลแถวรับบาตร ทั้งนี้ส่วนหนึ่งของสัมโมทนียกถา ท่านกล่าวอนุโมทนาบุญกับทุกส่วนงาน ที่ทำให้กิจกรรมงานบุญในครั้งนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของอำเภอสันป่าตอง โดยเฉพาะส่วนงานราชการทุกฝ่ายที่เสียสละกำลังกายกำลังทรัพย์ เพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยปฏิบัติบูชา
มีความยินดี ที่สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ได้มาทำบุญตักบาตร ในการที่จะอนุเคราะห์คณะสงฆ์286 วัดภาคใต้ ในวันนี้พร้อมกับคณะสงฆ์6 อำเภอในภาคเหนือได้มา บิณฑบาต แด่ญาติโยมสาธุชนในวันนี้เพื่อรักษาจารีตประเพณีอันดีงามนี้ไว้ ตลอดกาลนาน
การทำบุญตักบาตรเนี่ยนอกจากเป็นการฟื้นฟูประเพณีฟื้นฟูศีลธรรมที่ดีแล้วเนี่ยยังเป็นโอกาสในการที่จะปักหลักของพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบอายุพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าแนวทางนี้เท่านั้นที่ทำให้โลกเกิดสันติสุขโลกเกิดสันติภาพ แล้วพระพุทธศาสนาก็จะยั่งยืนต่อไปเราจะสร้างคนดีให้เกิดขึ้นเนี่ยมากมายด้วยประเพณีแห่งการทำบุญตักบาตร
คือทุกคนทำงานด้วยใจโดยบ่เห็นความเหน็ดเหนื่อยนะเจ้า แล้วก็เพื่อจะบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะเจ้า แล้วก็ถวายเป็นการทำบุญถวายเป็นฉลองปีพุทธชยันตี 2,600 ปีนะเจ้าเนาะคิดว่าการทำถ้า เรากัลยาณมิตรทุกคนนะเจ้าทำงานเป็นทีมนะเจ้ามาว่าจะเป็นงานใหญ่หรือว่างานน้อยนะเจ้าก็จะประสบผลสำเร็จค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มมากนะครับ เพราะว่าวันนี้จัดตักบาตรพระ 1,000 รูปของอำเภอสันป่าตองเป็นครั้งแรกนะครับ ก็มี ประชาชนมาร่วมบุญกันมากมายเป็นประวัติการเลยนะครับ รู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีมากครับ
หนูก็รู้สึกปิติใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นประธานกล่าว ถวายไทยธรรมค่ะ และขอ ถวายบุญแด่หลวงพ่อธรรมชโยด้วยนะคะ สาธุ